สารภาพมาหนูหนูไปทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมร้อนเงินขนาดนี้
ไม่ใช่ คือเราแค่รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสได้ทำอะไรก็ทำไปก่อนที่มันจะหมดแรงครับ พี่ๆก็อยู่ทุกวันเลยนี่ครับอ่า
เอ อพี่ทำงานไง
ถูกต้อง
เหมือนกัน
นี่ไงเราก็ทำงานเหมือนกัน
ออกงานบ่อยจะไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เออ
แต่โชว์
เออ
ยังไม่ได้ถามนะคุยแล้วถามถามงานวัน
เราเปลี่ยนทุกวันนะ
คุยเล่น
นี้หน่อย
เฮ้ยเขามีบอกมีเวลาน้อยไหมมาคาทงคาเลตี้เลยค่ะ
อ่ะถามงานวันนี้เลย เป็นไงบ้าง ฝาก
ยังไงฮะ
ครับวันนี้ก็คืองานยิ่งใหญ่มากเขาก็โชว์แบบ
ไม่ฝากน้อยไงไม่เวลาน้อย
แบบ ฟังก์ชันมาเต็มที่เลยนี่ Circle to Search
อ่า
คือเดี๋ยวนี้ใครที่แบบว่าฟังเพลงแบบผมเนี่ยชื่อ
อ่า
เพลงนี้เพลงอะไรเราก็แค่แบบฮัมเพลงแค่นี้แบบมันก็หาให้เราได้แล้ว นี่อีกอันหนึ่งที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของครั้งนี้คืออะไร
ยังไง คืออะไรคะ
ผมว่าอันนี้ครับผมก็คือ best face
ใช
ก็คือ่ ถ่ายรูปกับใครนะครับก็รอทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมว่าทุกคนน่ะได้รู้ฟีเจอร์จากทุกคนเยอะแล้ว
อ่า
ใช่
ผมฝากง่ายๆสั้นๆเลยแล้วกัน
ครับ
ค่ะ
ปี สองพันยี่สิบห้า ต้อง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า ครับผม
อ่าอ่ะเดี๋ยวจะวันเกิดน้องแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ครับ
เตรียมอะไรให้น้องคะ
ยังไงคะ
ผมเตรียมมานานแสนนานแล้ว
เออ
มันยังไง
อะไรนะครับ
ยังไงคะมันเตรียมมันต้องเตรียมนาน
เลือกจนไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วฮะ
เออ
เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเข้ากับเขามาก
เออรอบนี้จะเป็นอ c เซสซอรี่หรือว่าเป็นอะไร
บอกตรงนี้เลยได้ไหม
รอบนี้แหละครับ ก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับฮะ
ใช่
ไม่ใช่ ก็เตรียมเอาไว้เตรียมเอาไว้ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวน่าจะได้เห็นครับกำลังคิดอยู่ว่าจะให้ก่อนหรือจะให้หลังดี
อ่า
อ่าให้ตรงนี้ค่ะให้ตรงนี้ไม่ได้
ยังไม่ถึงวันเกิด เพราะว่าจริงๆก็รู้สึกว่าถ้าให้ น้องอาจจะงานวันเกิดวันที่สองแต่น้องเกิดจริงวันที่สี่
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะให้วันไหนดีนะอะไรอย่างงี้
ใกล้จะยี่สิบ
อยากได้วันไหนอยากได้วันไหน
โหลพอเดาได้ไหมลูก
วันไหนก็ได้ที่พี่อยากให้
งั้นวันหลังแล้วกัน
เราเดาไว้ไหมพอเดาได้ไหมลูก
เออแต่ เร็วๆหน่อยก็ดี เออ ได้หมดเลยครับ
ว่าอยากได้อะไร
อะไรนะครับ
เรามีเกิดไหมว่าอยากได้อะไร
ปีเกิดอยากได้อะไร ไม่จริง ๆ ผมไม่ไม่เคยบอกว่าเออพี่อยากได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าพี่เขาอยากซื้ออะไรให้
เคยเคยบอกว่าอยากได้รองเท้าสมัยแต่ก่อนอยากได้
อะไรนะ
ได้เลยนะ
รองเท้า
สตาร์
สตั๊ดโหนานมากนานมาก
เออจำได้ไงเกม
เราซื้อไหมเราซื้อไหม
ไม่ซื้อฮะ
ใช่
เขาดันชิงซื้อไปก่อน
อ่า
ไม่ออฟโรดเราสามารถพูดตรงนี้ได้เผื่อว่าแบบเปลี่ยนใจ
เออ
ผมขอบ้านพร้อมที่ดิน
เออ
และทรัพย์สินที่พี่มีทั้งหมด
ได้ ได้เดี๋ยวพี่ดาวให้
ใครผ่อนใครผ่อน
เดี๋ยวพี่ดาวให้เอารถผ่อน พี่กู้ยื่นกู้ให้ในนามบริษัททวีผล
เออ
อ่า
ฮะ
อ่ะเห็นว่าเดี๋ยวมีเตรียมไป
เฮ้ย
fan meet ต่างประเทศด้วยเนาะไปเจอกับแฟนๆต่างประเทศ
ใช่ครับ ก็ใกล้ๆที่สุดท้ายแล้วครับ
ครับ
ก็เราจะไปกันที่ที่จีนอีกหนึ่งรอบครับที่เชียงไฮ้ชางไห่แล้วก็
ใช่เป็น fansign
แล้วก็เราจะไปที่อ่าฝั่งอเมริกาครับ
ใช่ฝั่งอเมริกาครับผมไปไปอเมริกาแล้วก็ไปบราซิลครับ
อเมริกาบราซิล
เรียกได้ว่าเรา the world นะรอบเนี้ย ไปหลายโซน
เออครั้งครั้งนี้ขาดแค่โซนยุโรป
ใช่
ยุโรป
อ่ะครับ
ไม่เคยไป
กันเกิดไหมกันเกิด
ก็ไว้ if, if เอ่อถ้าผู้จัดนะครับผมเอ่อเจอเอ่อ shout out to the producer นะครับโซนยุโรปนะครับผม ถ้าอยากจะจัด our fan meeting นะครับผม ก็สามารถจัดได้นะฮะ
แฟนแฟนแฟนฝั่งยุโรปเขาเรียกร้องแค่ไหน
ไม่มีครับ
เออ
มีมี
มีหน่อยมีหน่อย
ยังไม่
เขารอเขารอ
มีมี
ไม่
คิวอยู่
คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นจากแบบว่าจากฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยินบ้างจะได้ยินฝั่งฟิลิปปินส์
เออ อ่า
อ่า
มาเลเซียหรือว่าแบบฝั่งพม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยแต่ว่ามีนะที่แบบว่าแฟนแบบยุโรปที่บินบินมาดูมาดูพวกเรา
ยุโรปที่ไหน
fan meet แบบในแบบเมืองอื่นๆที่เราจัดกัน ก็มีบินมาบ้างก็เห็นอยู่ ครับ เดี๋ยวไปดูรอบนี้เราจะไปเห็นด้วยตาเนื้อ ว่า จะประมาณไหนเหมือนที่สองรอบเลยป่ะที่อเมริกาสองรอบ
ที่อเมริกาแต่ว่ายุโรปต้องรอดูก่อนเพราะว่าเรายังไม่เคยไปยุโรป
อ่าใช่ใช่ใช่หมายถึงอเมริกาใช่พูดผิด
ถ้าจิ้มเป็นเมืองได้เราอยากไปเมืองไหน
คุณไม่เคยไปเลยผมก็ไม่รู้ด้วยเป็นยังไง
เออในภาพก็ไม่เคยเห็นหรอกแบบวิวอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวรอดู
ให้ให้โชคชะตาพาไปนิวยอร์กก็อยากไป
เออ
นิวยอร์ก
เออ
เคยฟังเพลงน่าไป
โอเค ได้ไปแล้วอ่ะ
เรียกได้ว่าปีนี้ก็งานแน่นๆ
สาธุขอให้แน่นทั้งปีฮะ
อ่าแน่นไหมล่ะ
ก็เจอกันทุกวันเนาะ
แน่นอยู่ครับ
อ่า
เออ
แต่ยังรับได้อยู่ใช่ไหม ยังรับได้อยู่
ครับได้เรื่อยๆครับก็จ้างเข้ามาได้ Music Festival ปีนี้เราสองคนก็มีเพลงออกมาเยอะด้วย
ครับ
ใช่แล้วก็มีผลงานการแสดงด้วย
เออ
มีอะไรติดตามกันตลอดแน่นอน
แล้วทำงานหนักขนาดนี้ซีรีส์เริ่มถ่ายหรือยังคะ
เอาซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เตรียมตัวครับแต่คิดว่าเร็วๆนี้ใกล้จะใกล้น่าจะใกล้เปิดกล้องแล้วครับ
ก็คือพร้อมเต็มที่กับการ
ใช่
พร้อมมาก
สร้างสรรค์ผลงาน <laughs> พร้อมอยากถ่ายแล้ว
ตอนนี้ process อยู่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเริ่มเวิร์กช็อปก็มีแบบไปเนี่ยอย่างที่แบบรู้กันก็คือไปเรียนศิลปะป้องกันตัวกันมา
เขาจะต่อยผมแล้วเนี่ย
โอ้โหแค่ซ้อมไว้
หมัดหนักไหม
มัด
เฉยๆป้องกันตัวเอง
มัดแมว
คือเราจะเลี้ยงเขาด้วยลำแข้งแล้วเหรอลูก
เขาจะนั่นน่ะสิครับเขาจะเลี้ยงผมด้วยลำแข้งครับ
เออแต่เรายอมไหม
ยอมครับยอม
ยอมเพราะ
ผมเตะต่อยไม่ค่อยเป็นครับ
แล้วเราทำอะไรเป็นทำอะไรเก่งอะไร
เออ เราทำอะไรเป็น
เลี้ยงดูครับ
เออ <laughs> ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย
ไปเรื่อย อ่ะเอาฝากผลงานหน่อยสุดท้าย
เออ
ครับผมก็อย่างที่บอกกันนะครับผมก็มีซีรีส์ปีนี้ครับผม The Wicked Game ก็ทางช่องวันสามสิบเอ็ดเร็วๆนี้นะครับผมแน่นอนแล้วก็ผลงานเพลงของพวกเรานะครับผมต้าห์อู๋ออฟโรดนี่ที่อยู่เขาเพิ่งปล่อยเพลงละลายไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเพลงผมจะชื่ออะไรแล้วก็จะปล่อยใกล้ๆตอนไหนนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วพี่อู๋เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวมีเพลงอีกเยอะเลย
เพลงเขาเสร็จแล้วเพลงผมยังยังแก้อยู่เลย
เออ
เราเตรียมเราเตรียม
นะครับ
cover dance แล้วเนาะ
เขาไม่ได้หรอกผมเต้นเพลงน้องไปหลายรอบแล้วไม่อยากจะบอก
เฮ้ย
อ่า เออ
จริงๆเออ
เราเฉลยแล้วเหรอ เฉลยเลยเหรอ อันนี้
อ่ะจริงๆผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้
อ่ะ
น้องอาจจะร้องเป็นเพลงไทยเดิมก็ได้
แบบอย่างเงี้ย
เกินไป
พี่อู๋ spoil
เอาเอาแล้ว
แบบอาจจะแบบไม่เอา
อ่า
เออ
อ่าโอเค
อย่าไปย้ำเยอะอย่าไปย้ำเยอะ
เพ่ค่ะ insert ค่ะจากฝั่งนี้ก่อนเลย
อ่ะ insert ลูก insert อืม
อ่ะซ้ายก่อนซ้ายก่อนโอ้โห
โอ้
แป๊บนึงครับหา
นี่เขาใจจริงเขาใจจริง
หากระเป๋าไม่เจอ
เอาอยู่ไหนลูก
เอาเอาไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
คือกางเกงทั้งกางเกงทั้งกระโปรงใส่แบบไม่เลือกมาเลยวันนี้